โอมากาเสะ Tempura ร้าน top อันดับ สอง ของซัปโปโร Tempuramasa ความดีงามของร้าน Tempura ร้านนี้นะครับ ก็คือแป้งที่กรอบเบาไม่เลี่ยนเลย เชฟทอดเก่งมาก แล้วเขาก็ใช้วัตถุดิบท้องถิ่น Hokkaido ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นผักหรืออาหารทะเล เปิดต่อมกันก่อนนะครับ ด้วยเซมเบ้กุ้งหวานเนี่ย กุ้งหวานมาก แซลมอน Hokkaido เนี่ยเป็นแซลมอนจากธรรมชาติ ไขมันเยอะและกลิ่นไม่แรงเหมือนแซลมอนเลี้ยง top ด้วยยามะวาซาบิหรือ horseradish นะครับ เผ็ดเผ็ดหอมหอมคำต่อไปนะจะเริ่มเป็น Tempura แล้ว เริ่มด้วย Tempura หน่อไม้ฝรั่งอวบอ้วนมาก ส่วนโคนต้นนะครับจะรสออกหวานหวานส่วนยอดเนี่ยจะรสออกมันๆซอส Tempura นี่เรียกว่าดีงาม ใส่หัวไชเท้ามาแบบสะใจคำต่อไปนะครับคือปลาอามาไดหรือปลากูเลาแดงนั่นเองนะทอดมาทั้งหนังทั้งเกล็ด กรอบแบบดีงามมาก แวะมาล้างปากด้วยซุปหอยนางรมตัวใหญ่ๆ creamy สุดๆ มากิน Tempura กันต่อ ทุกอย่างเอามาทอดได้จริงๆนะ ทั้งหน่อไม้ หัวไชเท้า ถั่วลันเตา วัตถุดิบเนี่ยสดหวานกรอบดีงามมาก ค่อยๆไล่กันไปถึง peak ที่อุนิ Tempura ขอบอกเลยนะครับว่าหวานมาก ต่อด้วยปลาคาวาฮากิยัดไส้ตรงกลางด้วยตับของมันเอง ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นฟัวกราแห่งท้องทะเล ปิดท้ายด้วยจานคาร์บกับข้าวอบปลาซึ่งหอมสมุนไพรกันสุดๆ ถ้ากินไม่หมดนะครับ เชฟเขาปั้นเป็นข้าวปั้นให้เอากลับบ้านไปเลย แต่ความพีคยังไม่หมดเท่านี้นะ วาราบิโมจิกวนสดอร่อยที่สุด กวนต่อหน้าเรากวนตอนนั้นเราก็ให้กินทันที หอมละมุนเค็มหวานกำลังดีนะ แถมเติมได้อีกด้วย คอร์สนี้เนี่ยราคาแรงหน่อยนะ ห้า ใบเทา แต่ขอบอกว่าคุ้มมากๆ เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตเลย